มันคานรอดว่ะ
ซ้ำให้เขาซ้ำให้ตัวคาน
ยัง อยู่คนละโซนเลยตัวคานที่เขายิงกับ
เฮ้ย
มีเพื่อนมันจะมาดึง <laughs> ตาย
มีตัวชิดเขาตรงห้องน้ำฝั่งนี้
นั่นแหละประเด็น เข้าหัวนะน้อง
มันจะขึ้นมา
เข้ามาแล้ว ใช่มันจะขึ้นมา มาระดับมานี่มายืนนี่ มายืนคู่กัน ตัวไกลมาอีก มันอยู่ใต้ตีนเลย มันจะขึ้นมา
มันขึ้นมาเลย
ขึ้นแล้ว เปิดประตูมาซ้าย ไม่รู้ว่าน็อกหรือเปล่า สวย ปั๊มยาอ้วน
ยาหน่อยดิได้เอายามาปะ
ปั๊มยาไป หมด ไม่ได้อยากจะขิงเท่าไหร่หรอก ไม่รู้ว่ายิงใครไปมั่ง
เปิดตู้ดิ